โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ อ่า ตอนนี้เป็นเวลาอีก สิบแปด ชั่วโมง update 14 ของ blox fruit จะมาแล้ว ผมจะทำการ spoil อัปเดตนะ อันนี้คือมันเป็นคลิปนะ เดี๋ยวหาว่าผมก๊อปคนอื่นมานะ ไม่ใช่นะ และเดี๋ยวคลิปของจริง อันนี้เป็นคลิปของ axiore นะครับ แต่ผมจะทิ้งลิงก์คลิปของ axiore ไว้ให้ด้วยแล้วกันนะครับ อันนี้ผมจะมา spoil คร่าวๆเลยนั่นก็คืออย่างแรกเลยของ update 14 จะมี อ่าโพ วี สอง นะ คือ มันคือเป็นกระบองที่เห็นกันเนี่ยแหละครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยมันเป็นกระบอง คือกระบองอันเก่าอ่ะมันจะเป็นอะไร เป็นแบบที่มันตี drop จากเอเนลใช่ไหมส่วนนี้มันจะไม่ใช่นะ มันน่าจะเป็นแบบอ่าตัวเอเนลขายอยู่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยจุบจุบจุบ ดำปีเลย แล้วก็จะมีอ่าเลด มีอีกคืออ่าลัมเบิล วี สอง นะ แล้วก็จะเป็นอ่า ชาร์กแมนคาราเต้ชาร์กแมนคาราเต้เอาจากไหนเดี๋ยวผมจะให้ดู โอเค นี่นะชาร์กแมนคาราเต้เอามาจากเอ่อ เอ็น พี ซี Dialog นะ แล้ว Dialog ในคาเฟ่ก็จะกลายเป็น axiore แทน โอเคสำหรับอันนี้ จะเป็นเอ่อเขาต้องหากุญแจของบ้านก่อน แล้วก็จะให้เป็นอ่าชาร์กแมนคาราเต้ นะ แล้วก็จะเป็นอีกอันหนึ่งนี่คือ อลังการมากทุกคนคือแบบผมอึ้ง จริง ดู นี่ ให้ดู เห็นนี่ไหม เห็นนี่ไหมครับ ทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูนี่ดูนี่ก่อน ใช่ใช่อย่างที่ทุกคนเห็น ใช่แล้ว ดูนะ ดูนะ ดูนะทุกคนดูนะ ดูนี่นะ เห็นไหม คือมันเป็น เอ็น พี ซี Jesus มันเป็น เอ็น พี ซี เนี่ยคำแรกคำแรกที่มันพูดนั่นคือ you find me you find me มันก็จะเป็นคำแรกของไอ้ตัวขายดาบ เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่า ไอ้เจ้าเนี่ย มันต้องมันแบบต้องหาเหมือนดาบอะเหมือนแบบดาบอะเพราะว่ามันก็ดูดูอลังการมาก ดูนะ นี่ สีฮาคิ ใช่แล้วทุกคน สีฮาคิว่าสีฮาคิแบบมันมาเพียบเลย ดู แล้วก็จะมีนี่ด้วย หนึ่งพันห้าร้อย fragment นะ ไปตีหนวดดำเอา แล้วเดี๋ยวดู เดี๋ยวดู ทุกคนเดี๋ยวดูนะ อ่ะ เป็นไง ปกติฮาคิมันจะเป็นสีดำนะ แล้วคือแบบอันนี้มันเป็น สี มันเป็นสีเหลืองๆอ่ะ คือมันเป็น มันมีหลายสีนะจะเดี๋ยวจะให้ดู คือมันจะเป็นสี มันจะเป็นอ่า อยู่ใกล้ๆคาเฟ่ นี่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  ดูนะ นี่ นี่ไงตัวนี้ Color Apartment อะไรไม่รู้นะ อ่านผิดขออภัย นี่ นี่ดู แล้วก็เวลาตัวไหนเกิดอย่างเช่นอ่าได้ฉายาหรือว่าตัวบอส ในแบบไอตัวที่มันเกิดอ่ะมันก็จะแจ้งบอกเลยมันจะแจ้งบอกตรงนี้เหมือนแบบแจ้งบอก อี เอ็กซ์ พี อ่ะแต่มันจะเป็นตัว บอสบอสในที่นี้ก็คือไอ้บอสบอสบอสในเกาะเรือน่ะ นี่อันนี้เป็นสีม่วงอันนี้สีขาว มีหลายสีบอกเลยเท่อัปเดตนี้คือแบบต้องมีแล้วแหละทุกคนมันต้องมีอ่ะคือแบบ มีแน่นอนนะ แล้วก็ ประตูประตูตรงไอ้ตรงที่ว่าไปดูว่า ไอเนี่ยมันผล awake เท่าไหร่แล้วก็ถูกปิดนะแล้วก็ ข้างในก็แบบทุเรศ แล้วก็จะมีเอ่อเดี๋ยวจะให้ดู skill อ่าของไอ้ลัมเบิล วี สอง เขาเคยทำไว้อยู่ นี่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  คือ skill แรกว่าจะเป็น teleport นะแล้วมันเห็นว่ามันมี chunk หนึ่ง chunk สอง chunk สามด้วยอันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ นี่อันนี้คือ skill แรกนะทุกคน ดูดูดูให้ดูใหม่ ฟุบ โอเค เดี๋ยวให้ดูทาน Thunderstorm นี่นะทุกคนดูนะ เป็นไง มันจะเป็นแบบไอเนี้ยตกลงมาแสงก็ตกลงมา แล้วก็ให้ดูนี่นี่ สังเกตไหม คูณ หนึ่งจุดหนึ่ง อ่ะ เป็นคูณ หนึ่งจุดหนึ่ง ของ blox fruit นะครับ แล้วก็ต่อมา stop man คือเขาบอกว่าจะมีเผ่าไซบอร์กด้วยนะ นี่ตุ้ม อันนี้คือเฟี้ยวมากตามที่เห็นใน sneak peek ใน Discord นะ นี่บอลเกงกิ ปัม แล้วก็จะเป็น skill ของเอ่อชาร์กแมนคาราเต้นะ เดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวอยู่ไหนวะ อย่าหาว่าผมก๊อปคลิปเด้อผมเอามาทำ นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทุกคนเห็นเปล่าเมื่อกี้ทุกคนเห็นเปล่าไอชิวอาชิเวอร์รันดาวยศพายอ่ะ นั่นแหละมันคือเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม มันคือมันจะบอสมันจะแจ้งเตือนทั้งช่องแชทแล้วก็แจ้งเตือนทั้งตรงนี้เลยนะ ก็จะมีเอ่อคาราเต้ฟิตแมนนะ เดี๋ยวหาให้ดู นี่ชาร์กแมนคาราเต้ ชาร์กแมนคาราเต้ไหม skill แรกมันจะเป็นเอ่อแบบเนี้ย อันนี้เป็น rate เป็น rate เอ่อเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะ อันนี้จะเป็น rate ของเอ่ออะไรวะ ผลลัมเบอร์ นี่เห็น skill สองยังเท่เท่ นี่เห็นไฟไหมมันก็จะเป็นไฟแบบนี้แหละ ของอ่าชาร์กแมนคาราเต้นะ ปัม อันนี้คือ skill ต่อไปนะอันนี้น่าจะเป็นไฟอะ มั้งนะอันนี้ผมไม่รู้นะ ตอนนี้นะที่ถ่ายทำอยู่คืออ่า อีกสิบแปดนาทีเอ้ไม่ใช่อีกสิบแปดชั่วโมงเนี่ยก็จะ update สิบสี่ มันเป็นการลากมาดึงนะ อย่างที่ทุกคนเห็น เออะไรวะเนี่ย กีซีสเปียนะ แล้วก็จะเป็นเกาะใหม่ เวลตันแบบใหม่ เวลตันแบบใหม่นะ นี่คือจะเป็นเกาะกะโหลกนะ นี่นี่นี่เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดู นี่เป็นไง เกาะกะโหลก มันเป็นเกาะใหม่ มีจุดเกิดผลใหม่ด้วยนะ แล้วก็จะมีตัว Random Fruit โดยใช้เงิน ใช่ ถูกต้องครับ ตัว Random Fruit โดยใช้เงิน แบบ candy มันจะหายไปมั้งนะ ก็เลยใช้ตัว Random Fruit แบบแบบเงิน เนี่ยเนี่ย ฮัลโหล how are you? I'm under the water ไม่ใช่ นี่ ตอนนี้คุณมีตังค์อยู่เท่าไหร่เท่าไหร่ ตอนนี้คุณมีเลเวลอยู่ แล้วตามตามจำนวนเลเวลก็จะแพงขึ้นไปตามเรื่อยๆ เกมดีจริงๆเลยทุกคน ก็จะเป็นอันนี้หนึ่งแสนเก้าหมื่นนะ ก็ถือว่าไม่แพงนะ ต่อมา ก็จะเป็นการ showcase เท่านี้แล้วใช่ไหม ใช่ นี่คือรูปร่างของเกาะนะ แล้วก็นี่ผมชอบมากเลยฮาคิ color โห ต้องมีแล้วแหละทุกคน มาต้องมาแล้ว ต้องมาแล้ว แล้วเดี๋ยวว่ามันจะต้องมีโค้ดด้วยนะ เดี๋ยวให้ดูจาก Discord ไม่รู้ว่ามันจะมีโค้ดหรือยังนะ นี่นะ อันนี้เป็นเขาดาวนะ ที่ผมบอกอะนี่เขาจะบอกว่าอีกกี่นาทีกี่ชั่วโมง นี่นะ ตอนนี้เป็นเอ่อเวลาเหลือสิบเจ็ดชั่วโมงสี่สิบห้านาทีสี่สิบวินาทีนะ เยี่ยมไปเลย นี่นะ เป็น sneak peek มาใหม่ นี่ อันนี้เขาทำ demon box ด้วย แล้วก็สำหรับผลที่จะเอาไว้ก็จะเป็นผลสายฟ้ามาใหม่นะ ก็จะมีแค่นี้แล้วละมั้งนะ ผมว่านะน่าจะมีผลเข้ามาใหม่ด้วยที่ผมฟังฟังฟังมานะ น่าจะมีแบบผล love อะผมว่าน่าจะเข้ามานะ ผล love ผลผล werewolf เหรออันนี้ผมไม่แน่ใจนะ โอเคสำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมเอ่อกดไลค์กดแชร์กด subscribe นี่โค้ดต่างๆโค้ดต่างๆ blox fruit นี่โค้ด blox fruit รีบรีบใช้กันนะ รีบใช้กัน <laughs> รีบใช้กันนะโค้ด blox fruit นะ รีบใช้ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย อย่าหาว่าผมก๊อปคลิปเด้อ